ทุกคนตอนนี้นะคะ เอ๋มาอยู่ที่ วัดไร่ขิงนะคะทุกคนเขามีงานนะคะ แล้วก็นี่เลยด้านหลัง เราจอดรถตรงฝั่งด้านนู้นนะคะแล้วก็เดินข้ามมาค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาทุกคนคนไม่เยอะมากนะคะ ก็ เปิดคลิปที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะก็ถ้าไงนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกันไว้เยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพากินพาเที่ยวของเอ๋นะคะทริปนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีที่วัดไร่ขิงนี้เลย โอเค let's go ไปกันเลยค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอ๋พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่วัดไร่ขิงค่ะเขามีงานนะคะ งานวัดค่ะทุกคนเราก็จัดมาตั้งแต่วันที่สี่จะหมดวันที่สิบสี่ตุลานี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะกินอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่หน้านมน้องยักษ์นี่ด้านหลัง รอต่อคิวก่อนนะคะ
หกพันบาท เอ้ยหกพันบาทหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยโอเค อันนี้เราสั่งแล้วนะ ได้คิวอันนี้แล้วเราก็เลือกเป็น นมนางยักษ์แล้วก็
ไข่พระกาฬ
ไข่พระอภัย <laughs> เดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะ
ลูกค้าจะทานที่นี่หรือว่าจะใส่ถ้วยไปทานเลยบอกนะครับเราราดนมให้เรียบร้อยเลย
ไข่พระอภัยนี่นมนางยักษ์ อันนี้กินของกินอะไร
นมพระอภัย
นมนางยั อันนี้กินไข่พระไข่กินเลยนะชนก่อนอ่ะ จานเลยเหรออร่อยนะ อืม เฮ้ยเธอปากฉันอะ เช็ดสิเช็ดให้ฉันหน่อย ถือกันนะเช็ดกัน
ปึ๊บเลย
ไม่กินอ่ะ
ปึ๊บเลยกินได้ไข่มันมีคำเดียว
อันนี้ไข่ อันนี้นมหนังยักษ์
มีคำเดียวปึ๊บเลย
อืม หอมหอม มีน้ำแข็งข้างใน
Wow.
อร่อย ถ้วยละห้าสิบบาททุกคนมากินนะ
ประตูแรกเลย
ถ้าใครจะมาก็มาจากถนนใหญ่นะคะ ประตูแรกก็จะเจอเลย นมนางยักษ์อยู่นี่เจ้าดัง TikTok ด้านหลังเลย ก็คือจะเป็นทางเข้าทุกคนก็มากินกันได้นะ อร่อยตอนนี้อยู่ที่ร้านดังอีกหนึ่งร้านนะคะ คือจะเป็นร้าน ร้านนี้พระนครเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ที่เราจะไม่พลาดในการสั่งนี้ก็คือจะเป็นพายมะพร้าวอ่อนนะนี่เลยได้แล้ว แล้วเราก็ให้เขาหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ได้แล้ว
เดินมาข้างนอก
ได้แล้วได้แล้ว โอเคเนื้อแน่นมาก ร้านนี้เลยนะคะนี่ อร่อยมาก อร่อย ตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่หน้าร้านดังอีกหนึ่งร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านหอยจ้ออรพันธ์ค่ะทุกคนนี่เราได้คิวที่สามนะสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะใหญ่แล้วก็คั่วปูก้อนไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยเราถึงแล้วนะคะร้านดังอีกหนึ่งเจ้านะคะ ที่ทุกคนมางานวัดไร่ขิงเราต้องมาแวะที่นี่เลย ชื่อร้านว่า
แม่
แม่อรพันธ์ หอยจ้อที่สั่งซาลาเปาไข่เค็มหนึ่งลูก แล้วก็สั่งเป็นหอยจ้อขนาดร้อยห้าสิบมันมีสองร้อยห้าสิบเลยอ่ะเดี๋ยวเรากินไซส์ร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะเนื้อปูก้อนแน่นขนาดไหนไปดูกันเลยโอ้แน่นนะ แน่นนะ อืม อืมอร่อย แน่นอ่ะ อืมอืม ก้อนหนึ่งกา กินไปเลยนะ
ดีเลยอันนี้ต้มนะ
อืม ไม่ร้อน อุ่นๆอืม แน่นมากทุกคน จิ้ม หืม เต็มปากมาก อร่อย กันไม่หรอแน่เนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ จัน ทุกคนอันนี้มาก็ต้องกินนะ เขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก อืม ใช่ใช่ก่อนแล้ว จิ้มเข้มข้น
ที่ก่อนนะ
อืม
เป็ดเนี่ย
ลุงต้อง นี่
ดีแล้ว
นะชมหน่อย
ขอให้ดูตามที่ผมนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับหรือขับขี่ทั่วไปนะครับเราต้องมอง
คนร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำธรรมดาแต่ว่าไฮไลท์คือมันใส่เครื่องแล้วมันก็จะเป็นเกล็ดแบบ Slurpee เลยค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับ อ่า ร้านเฮดยั่งยืนค่ะ ร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆกันกับกาละแมค่ะทุกคนดี เดี๋ยวเราก็ มาเป็นวันธรรมดาวันนี้ก็ไม่แน่นมากนะคะทุกคนแล้วก็ อร่อย วันนี้เราเลือกมาแบบร้านเด็ดๆดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนมาก็รีบมากันนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่ารถจอดหาที่จอดยากมากๆเลย ก็ลองหากันดู แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะร้านสุดท้ายนะ ซื้อไปฝากแม่นะคะ ก็คือนี่เลยเกาลัดตีน้อยอยู่ด้านหลัง
ใครมาไม่ทันก็เดือนหน้าองค์พระเจอกัน
ใช่ ถ้าใครมาไม่ทันนะคะ เดือนหน้าพฤศจิกายนนะคะ มีงานองค์พระยิ่งใหญ่แน่นอน โอเคแล้วพบกันค่ะ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ นี่ลาไปก่อนนะ ป๊อมป๊อม อืม ใช่แล้วนะคะ นี่เราแวะซื้อกลับบ้านให้คุณแม่นะ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดตีน้อยทุกคนนี่ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยก็อร่อยแล้วก็ อิ่มมากๆเลยนะคะ อืม อร่อย
คือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อันนี้ซื้อแบบญี่ปุ่นนะทุกคนถ้ามาก็ลองเลือกดูว่าชอบไหนแล้วชอบแบบญี่ปุ่นนะคะทุกคน อันนี้ซื้อ
ร้อยกินร้อยยี่
ร้อยยี่สิบบาท อันนี้กี่ครึ่ง
ครึ่งโลร้อยยี่
ครึ่งโลร้อยยี่สิบค่ะ
ราคาเท่ากันหมดทุกร้านแหละ
โอเค เดี๋ยวนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย จบทริป One Day Eat ของเรานะคะ กินไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ โอเค ก็ ถ้าเพื่อนนะคะ อยากมาเที่ยวงานวัดไร่ขิงนะ เขาจัดถึงวันที่ สิบสี่ เลย ก็รีบมากันนะคะ แต่ถ้าใครพลาดงานวัดไร่ขิงก็เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาก็จะมีงานองค์พระปฐมเจดีย์ยิ่งใหญ่แน่นอน ก็ถ้าไงก็ติดตามกันไว้นะหรือลาไปก่อน บ๊ายบาย หืม ไส้ทะลักมาก มะพร้าวอ่อน ทานมะพร้าว อ่อนที่แท้ทรู อืม กลับไปมีแต่มะพร้าวคน ขอบ ขอบก็ต้องให้คนนี้กินนะเหมือนหางกุ้งอะ จัน <laughs>